ตอนนี้พี่โป๊ปก็กำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ของทางช่อง 3 เรื่องซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อือฮึ ครับ
ที่พี่โป๊ปจะรับบทเป็นคุณชายประวรรุตนะคะ
นะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นละครเรื่องแรกที่พี่โป๊ปจะได้เป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกค่ะ
อ่าฮะ
พี่โป๊ปรู้สึกกดดันไหมคะ
พี่ไม่รู้สึกกดดันเลยนะพี่กลับรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากเรื่องนี้เพราะว่าเป็นคุณชายเราไม่ได้เป็นคุณชายมันกลับกันสิ้นเชิงชีวิตพี่เนี่ยถ้าพูดถึงคุณชายเนี่ยมันห่างไกลมากเพราะว่าพี่ถูกเลี้ยงดูมาแบบง่ายๆบ้านๆแล้วก็ติดดินพอสมควรอะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้วิธีสำหรับการใช้ชีวิตแบบคุณชายอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะมาเป็นพระเอกตัวหนึ่งแล้วจะกดดันจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะว่าพี่เล่นเรื่องไหนพี่แค่คิดว่าตัวเองสำคัญในเรื่องต้องคิดอย่างนั้นนะมันถึงจะมีพลังออกมาแม้จะเป็นตัวอยู่ข้างหลังพี่ก็ต้องคิดว่าตัวเองสำคัญแล้วก็เด่นที่สุด